วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่จะได้บรรยายธรรมให้ แก่ ท่านพระโยคาวจร และ โยคีหรือว่าคณะผู้ปฏิบัติได้รับฟังกัน ก็จะบรรยายธรรมในหัวข้อนามรูปปริเฉทญาณ ปัจจยปริคหญาณและ สัมมาสนญาณ นามรูปปริเฉทญาณนั้น เป็น ญาณที่ ปัญญารู้ว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนาม รูปนามแท้จริงเป็นอย่างไร และ สามารถแยกรูปแยกนามออกจากกันได้ ไม่ปะปนกันอย่างชัดเจน ญาณนี้กำหนดจนรู้เห็นรูปเห็นนามว่าเป็นคนละส่วนซึ่ง ไม่ได้ปะปนกัน การรู้จักจำแนกรูปและนามอันเป็นสิ่งที่รู้หรือเป็นอารมณ์เครื่องระลึกของสติ ออกจากจิต ผู้รู้หมายถึงความรู้จักรูปธรรม นามธรรม ว่าเป็นสิ่งที่มีอยู่ที่เป็นของจริง นะ ก็มีแต่รูปธรรมและนามธรรมเท่านั้น เอาเรามาดูรูป รูปนี้คืออะไร รูปก็คือสิ่งที่รับรู้ได้ทางตา หู จมูก ลิ้น และกาย ซึ่งได้แก่สี เสียง กลิ่น รส สัมผัสต่างๆ ซึ่งมีการแตกดับหรือเสื่อมสลายอยู่เสมอ คัมภีร์อธิบายว่า ธรรมชาติใดย่อมแตกดับสลาย เพราะความร้อนบ้าง ความเย็นบ้าง เหตุนั้นธรรมชาตินั้นเรียกว่ารูป นะ เราท่านทั้งหลาย เรามาดูเรื่องของนาม นามนี้คือสภาวะที่รับรู้ทางใจ และความรู้สึกนึกคิดต่างๆ มีการน้อมไปสู่อารมณ์ เป็นลักษณะมีหน้าที่ประกอบกับจิตและเจตสิกด้วยกัน มีวิญญาณเป็นเหตุให้เกิดได้แก่นามขันธ์ คือเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณนั่นเอง อันนี้ก็เราปฏิบัติไป ปฏิบัติไป ปัญญาก็จะสามารถแยกรูปแยกนามได้ เราไม่จำเป็นต้องไปคอยจ้อง เออ อันนี้คือรูป อันนี้คือนาม ไม่ต้อง มันจะเหนื่อยเปล่า ถ้าเราทำอย่างนั้น มันก็จะเกิดอัตตาขึ้นมา เกิดการเพ่งโดยการจดจ่อมากเกินไป คอยไปเหมือนกับคนจับผิดนะ จับผิดคนนั้นจับผิดคนนี้ นี่ก็เหมือนกัน แล้วก็คอยไปจ้อง คอยไปสังเกต ไม่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ปฏิบัติไปตามปกติ เดี๋ยวปัญญาของเขา เขาแยกเองได้ อันนี้ก็คือในระดับญาณที่หนึ่ง อ่าต่อไป ญาณที่สองปัจจยปริคหญาณก็คือปัญญาที่กำหนดรู้เห็นในสภาพของรูปกับนามเป็นเหตุปัจจัยซึ่งกันและกันคือทั้งรูปและทั้งนามนั่นแหละเป็นเหตุ เป็นผลซึ่งกันและกันอยู่ทุกขณะนะปัจจยะแปลว่าเหตุและผลปริคหะแปลว่ากำหนดรู้ญาณแปลว่าปัญญาปัจจยะปริคหญาณจึงแปลว่ามีปัญญากำหนดรู้ทั้งเหตุและผลเหตุคือสิ่งที่เกิดก่อนผลคอยเกิดทีหลังเช่นรูปเกิดก่อน นามเกิดทีหลัง นามเกิดก่อนรูปเกิดทีหลังเป็นต้นสภาวะของญาณนี้ คือเห็นเหตุปัจจัยของรูปนามคือจะเห็นว่ารูปนามนี้เป็นเหตุ เป็นปัจจัยซึ่งกันและกันมีความเกี่ยวข้องเป็นปัจจัยกันเช่นขณะที่การก้าวไปการคู้การเหยียดการเคลื่อนไหวต่างๆเป็นไปเพราะว่ามีธรรมชาติอย่างหนึ่งเป็นตัวเหตุปัจจัย คือมีจิตจิตปรารถนา จะให้กายเคลื่อนไหวกายก็เคลื่อนไหว จิตปรารถนาจะให้ยืนกายก็ยืน จิตปรารถนาจะเดินจงกรมกายก็เดินจงกรม จิตปรารถนาจะนอนกายก็นอนคือลมไปผลักดันให้กายนั้นเป็นไปอย่างนี้ก็เรียกว่านามเป็นปัจจัยให้เกิดรูปนามคือจิตใจเป็นปัจจัยให้เกิดรูป รูปที่ก้าวไป รูปที่เคลื่อนไหวเกิดขึ้นมาได้เพราะว่าจิตเป็นปัจจัยจิตสั่งการคนตาย ลุกขึ้นเดินได้ไหมไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าไม่มีจิตเรานี่มีจิต เราเดินเราพูดจะพูดจะคิด อะไร จิตสั่งการทั้งนั้นบางครั้ง รูปเป็นเหตุ ก็มี นะนามเป็นผลเช่น ท้องพองขึ้นก่อนแล้ว จิตจึงวิ่งไปกำหนดทีหลังเป็นต้นบางครั้งนามเป็นเหตุ รูปเป็นผลเช่น จิตวิ่งไปอยู่ก่อนแล้ว ท้องจึงพองขึ้นทีหลังอยากยืนเป็นเหตุรูปที่ยืนเป็นผล อยากนั่งเป็นเหตุ รูปที่นั่งเป็นผลพองค้างอยู่ ลงไปไม่สุดก็มี ยุบลงไปลึกๆแล้วค้างอยู่ก็มี พองยุบหายไป เอามือไปคำดูก็ไม่มีความทุกข์ความสุขความเฉยๆก็มีมากบ้างมีน้อยบ้างเวทนามีมากขึ้นแล้วก็ลดลงตัวเองคิดว่าไม่มีวาสนาแล้ววาสนาไม่ดีก็มีมีนิมิตมากวนมากเช่นเห็นเป็นโคมไฟเห็นเป็นภาพ เห็นเป็นสัตว์วิ่งไปวิ่งมาเป็นต้น อย่างนี้ก็มี พองยุบกับจิตที่กำหนดไปพร้อมๆกัน บางทีสะดุ้งฟุบไปข้างหน้าบ้าง ข้างหลังบ้าง อันนี้ก็คือรูปกับนามเป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน ต่อไปก็ มาดูเรื่องของสัมมาสนญาณ สัมมาสนญาณนี่แปลว่าปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเห็นรูปนามเป็นไตรลักษณ์ เพราะเหตุว่ามีลักษณะสามอย่างคือ หนึ่ง อนิจจัง ลักษณะความแปรปรวนไม่ยั่งยืน ความไม่เที่ยง สอง ทุกขัง ลักษณะความบีบคั้น ความทนได้ยาก เป็นทุกข์ ย่อมดับสลายไป สาม อนัตตา ลักษณะความไม่ใช่ตัวตน เราก็สังเกตได้ว่า เช่นความปวด เมื่อเราปวดแล้ว ก็จะมีอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาอยู่ในนั้น แล้วก็เข้าไปดู เข้าไปเห็นตัวอนิจจังทุกขังอนัตตา ปัญญาก็จะเห็น ความไม่เที่ยงของทุกข์ค่อยๆลดลงลดลงเพิ่มขึ้นลดลงเพิ่มขึ้น เมื่อทนไม่ได้บีบคั้นมากย่อมดับไป ในที่สุด ที่กล่าวมานั้นไม่สามารถบังคับบัญชาได้ จึงได้ชื่อว่าเป็น อนัตตา ไม่ใช่ตัวตนไม่สามารถบังคับบัญชาได้ ปัญญาที่กำหนดจนรู้เห็นญาณนี้นะ เป็นปัญญาที่กำหนดจนรู้เห็น ไตรลักษณ์คือความเกิดดับของรูปนาม แต่ที่รู้ว่ารูปนามดับไปก็เพราะเห็นรูปนามใหม่เกิดสืบต่อกันแทน แต่ที่รู้ว่ารูปนามดับไปก็เพราะ เห็นรูปนามใหม่เกิดสืบต่อแทนขึ้นมา แล้วเห็นอย่างนี้เรียกว่าสันตติยังไม่ขาด และยังอาศัยจินตามยปัญญาอยู่อีกในหนึ่งว่า สมสนญาณเป็นญาณที่ยกรูปนามขึ้นสู่ไตรลักษณ์ รู้ว่ารูปนามทั้งปวงนั้นปรากฏเป็นคราวๆ เมื่อถูกรู้ และรูปนามทั้งปวงนั้นล้วนหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยตกอยู่ใต้กฎไตรลักษณ์ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ สมถนญาณ คือญาณเห็นอาการเกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไป ดังนั้นเราท่านทั้งหลาย ควรกำหนดรู้ให้จดจ่อต่อเนื่อง เมื่อเรากำหนดรู้อย่างจดจ่อต่อเนื่องแล้ว ย่อมเห็นสภาวะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ถามว่าเราต้องไปพยายามจ้องพยายามไปปฏิบัติไปดูไหม ไม่ต้องทำเล่นๆเหมือนไม่เล่นทำเหมือนคนป่วย แต่ไม่ป่วย อยู่ในระหว่างกลางไม่เคร่งเกินไป ไม่หย่อนยานเกินไป เอาพอดีพอดีกำหนดรู้ไปเรื่อยๆ จนกว่าสภาวะนั้นจะดับ เมื่อสภาวะนั้นดับแล้ว ก็ชื่อว่า เป็นไตรลักษณ์เห็นไตรลักษณ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ได้ชื่อว่าสัมมสนญาณ ญาณที่สามแล้วคือเรากำหนดเราไม่ได้อยากให้ดับนะเรามีหน้าที่ก็คือกำหนดไปเรื่อยเดี๋ยวสภาวะของเขาเขาดับเองเราไม่ต้องไปอยากให้ให้ดับแต่ถ้ามีความอยากที่อยากจะให้สภาวะนั้นดับรู้ให้เท่าทันความอยากนั้นเสียก่อนเช่น เรากำหนดรู้ปวดอยู่เราอยากให้ปวดดับ เราก็กำหนดอยากด้วยแล้วก็กำหนดปวดด้วย วันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายนั้นจงมีความเพียร ในการปฏิบัติและมีปัญญาเห็นแจ้งในพระไตรลักษณ์จนได้สภาวญาณที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆกล่าวคือพระนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านตามอินทรีย์แห่งตนเทอญ